ในพื้นที่ที่คนไทยพุทธและคนไทยมุสลิมอยู่ใกล้ชิดกัน เกิดการผสมผสานระหว่างโนรา และมะโย่ง เป็นการแสดงโนราแขก
ดิเกฮูลูเนี่ยบ้างก็ว่าดนตรีนี้เนี่ยรับอิทธิพลมาจากดนตรีเพลงสวดจากตะวันออกกลาง และนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เกิดความเหมาะสม แล้วก็มีการเพิ่มเติมลีลาท่าเต้นกันไปจนกระทั่งกลายเป็นดนตรีที่มีชื่อว่าดิเกฮูลู
ผมสัมผัสได้ถึงความงดงามของวิถีชีวิตของผู้คนผ่านศิลปะการแสดง และก็ได้เห็นชีวิตของศิลปินพื้นบ้าน ผมได้เห็นความสุข และก็รอยยิ้มของผู้คนด้วย
Kedai pergi beli lecu.